พระราชปนัดดาในรัชกาลที่ ห้า หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์ กิติยากร เป็นอดีตรองประธานศาลฎีกา และหนึ่งในสมาชิกคณะองคมนตรีไทย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระราชโอรสใน พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัว กิติยากร เป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระบิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และเป็นพระอัยกาฝ่ายพระมารดาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์ กิติยากร เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีชื่อเล่นว่าคุณชายอ้วน มีพี่น้องสี่คนคือ หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจ กิติยากร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และท่านผู้หญิงบุษบา สถนพงศ์ และเป็นพระมาตุลาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์ สมรสกับหม่อมเจ้าพันสวลียุคล พระธิดาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล กับหม่อมหลวงสร้อยระย้ายุคล เมื่อวันที่ สี่ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีธิดาสองคนคือ หนึ่ง หม่อมหลวงโสมสวลี กิติยากร ต่อมาได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรชายา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดามาตย์ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ อภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ขณะทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสอง หม่อมหลวงสราลีกิติยากร สมรสกับธีรเดช จิราธิวัฒน์ มีบุตรสองคน ด้านการศึกษาหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์ กิติยากร ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล วิชากฎหมายจากสำนักอบรมกฎหมายมิดเดิลเทมเปิล ประเทศอังกฤษ เนติบัณฑิตไทยจากสำนักอบรมเนติบัณฑิตยสภา ด้านการทำงานเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษา รับตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กกลาง ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ อธิบดีศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง รองประธานศาลฎีกา และองคมนตรี หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์ กิติยากร ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี